รายได้ 18,000 หารถฟังก์ชันครบปีใหม่ไมล์น้อย rate การผ่อน 8,000 บาทขึ้นไปต้องดูคลิปนี้ วันนี้จัดมาให้ถึง 4 คัน 2 รุ่นระหว่างตัวกลางและตัวท็อป สเปคไหนถูกใจมากกว่าไปดูกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ของบริษัทเพชรยนต์ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีพี่ๆที่ชมคลิปนี้อยู่ณตอนนี้ด้วยนะครับ วันนี้พบกับบูครับที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ครับคุณพี่ เราอยู่กันที่ฝั่งสาขาเสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีกรุงเทพนะคะพี่ๆที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นเสรีไทยรามคำแหงรามอินทราบางกะปินะครับกำลังมองหารถมือ 2 ปีใหม่ไมล์น้อยน่าใช้งานนะคะบอกเลยว่าเพชรยนต์นะคะมีตอบโจทย์ทุกความต้องการของพี่ๆแน่นอนนะครับแล้ววันนี้ยกมาให้เลยครับทั้งหมด 4 คัน 2 รุ่นเลยสำหรับเจ้าตัว Yaris ATIV ของน้องนะครับมีตั้งแต่ปี 2022 23 24 เลยเลขไมล์นะครับเริ่มต้นหลักพันเท่านั้นนะคะคุณพี่บอกเลยว่ารถสเปคนี้นะคะตอบโจทย์พี่ๆวัยรุ่นวัยทำงานหลายๆท่านแน่นอนนะครับใครที่กำลังมองหาน้องจัดมาให้เลยจุกๆ 4 คันแบบนี้เลย มาเริ่มกันเลยครับสำหรับตัวกลางของเราวันนี้จัดมาให้ทั้งกลางและก็ท็อปเลยนะคะหรือว่าจะเป็นตัวสมาร์ทหรือพรีเมียมนั่นเอง 2 คันนี้ครับจะเป็นตัวสมาร์ทนะคะคุณพี่จ๋าไมล์หลักพันครับกับเจ้าตัวสีบรอนซ์เงินคันนี้ขอเริ่มสำหรับคันนี้กันก่อนนะครับ signature เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นเจ้าตัว Yaris ATIV 1.2 Smart นะครับคันนี้นะเป็นตัวปี 2023 นะครับคุณพี่และเลขไมล์นะคันนี้วิ่งไปแค่ 5,285 โลพี่ถือว่าวิ่งไปน้อยมากๆกับรถใช้งานไปแค่ปีเดียวนะครับถือว่าเอาออกไปนะแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะสำหรับตัวนี้โคมไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime ไฟ Light Guiding นะครับกระจังด้านหน้าดีไซน์สวยมากๆ ลงตัวกับสีตัวรถมากๆเลยนะครับเป็นสีดำนะคะตัดกับสีบรอนซ์เงินได้ดีเลยโลโก้ชัดเจนแบบนี้ตัวโครเมียมโตโยต้านั่นเองนะจ๊ะคุณพี่จ๋าไล่มากันสำหรับทางด้านข้างพี่เห็นได้เลยเหลี่ยมสันต่างๆนะดูดีและทันสมัยมากๆเลยนะคะคุณพี่ตัวยางดอกยางแน่นๆเนียบๆแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่าเอาขับไปนะวิ่งแบบสบายๆนะคะลายล้อแม็กเป็นเอกลักษณ์มากๆเป็นสี two-tone บัตรหน้าเงาด้วยนะคะมาพร้อมกับยางปีใหม่ด้วยปี 24 นั่นเองนะคะคุณพี่เราไปดูสำหรับทางด้านในนะคะคุณพี่คันนี้เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับทางด้านในคันนี้บอกก่อนว่าเหลี่ยมสันสวยงามเช่นเดียวกันนะคะผู้โดยสารทางด้านในคุมโทนมาเป็นสีดำเรียบร้อยแล้วนะคะคอนโซลดีไซน์สวยทันสมัยมากๆหน้าจอกลางขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Bluetooth ด้วยพวงมาลัย multifunction นะคะมาพร้อมกับเจ้าตัว คอนโซลที่ออกแบบมาได้ลงตัวมากๆตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะคุณพี่อันเนี้ยเขาบอกก่อนว่าเป็นเบาะที่ทั้งตัวเบาะผ้าและเบาะหนังใน 2 ระบบในเบาะเดียวนะคะคุณพี่เป็นตัวระบายความร้อนและดูแลทำความสะอาดง่ายๆเลยนะคุณพี่คิ้วกันสาดนะครับมีมาให้ถึง 4 บานครบหมดแล้วครีบฉลาม shark fin สำหรับเจ้าตัวเสาอากาศนะทางด้านหลังครับดีไซน์ของเขาสวยงามเช่นเดียวกันบอกก่อนว่าอันนี้เป็นโฉมแบบว่า minor change นะคะคุณพี่ด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับและตัวโคมไฟนะคะก็สวยงามใช้งานได้แบบ 100% เต็มเลยทั้งซ้ายและขวาโลโก้ชัดเจนนะครับมากับเจ้าตัวโลโก้ของเจ้าบัสนั่นเองนะคุณพี่จ๋า คันนี้บอกเลยว่า warranty ของศูนย์ยังอยู่เลยนะคะคุณพี่ดูด้านในสำหรับผู้โดยสารทางด้านหลังนะนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะคุณพี่เพราะว่าเขาออกแบบมาได้แล้วแบบว่ารถอีโคคาร์ที่ขับ แบบว่าประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็ผู้โดยสารทางด้านหลังก็นั่งได้แบบสบายๆนะครับกระทัดรัดเนาะไม่ว่าจะเข้าช่องเล็กช่องใหญ่นะครับสามารถขับได้แบบ นุ่มๆเลยนะคะคุณพี่ขอไปดูกันต่อนะคะสำหรับเจ้าตัวสมาร์ทเนาะขอไล่ดูเจ้าตัวสมาร์ทก่อนนะคะคุณพี่จ๋าและที่สำคัญนะสำหรับเจ้าตัวสมาร์ทสีดำคันนี้เราก็มีมาให้นะคะไม่ได้มีแค่สีบรอนซ์เงินนะคะคุณพี่มีให้เลือกถึง2สีเลยสำหรับ เจ้าตัว Yaris ATIV ของน้องนะ เมื่อกี้เราให้ดูตัวโคมไฟหน้าไปครบหมดแล้วแต่น้องยังไม่ได้ให้ดูนี่เลยเรดาร์ ทางด้านหน้าคันนี้นะครับมีเจ้าตัวเรดาร์ จำกัดความเร็วนะคะคุณพี่คือจับความเร็วจากรถคันข้างหน้านะครับแล้วก็มีตัวเบรกให้ด้วยนะคะตัวนี้มีมาให้ครบหมดแล้วอันนี้ขนาดแค่เป็นตัวกลางนะพี่ยังให้มาครบฟังก์ชันแน่นๆแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับกล้องบันทึกจากโรงงานด้วยนะคะคุณพี่อ่ะขอดูคันนี้กันหน่อยด้านในเป็นยังไงกันบ้างจะสวยงามไหมนะเดี๋ยวสเปคน้องขอให้ดูวนรถรอบคันก่อนนะคะคุณพี่สำหรับด้านในนะคุมโทนเป็นสีดำเช่นกันเลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจอกลางทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay Bluetooth นะคะตัวแอร์เป็นระบบออโต้นะครับในการสตาร์ทเป็นปุ่ม Engine Start นะทางด้านหน้าเสียบสาย USB นะคะชาร์จแบตได้ถึง2จุดเลยนะครับและที่สำคัญชอบมากๆเลยสำหรับการเข้าเกียร์นะคะพี่จ๋าเวลาเข้าเกียร์คือเขาออกแบบมาให้ตัวคอนโซลเนี่ยมันยกสูงขึ้นนะเวลาเราเข้าเกียร์หรือเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันจะอยู่ในระดับแขนของเราพอดีเลยถือว่าเราไม่ต้องเอามือเนี่ยล้วงเข้าไปลึกนะคะคุณพี่ก็ถือว่าออกแบบได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะขอดูทางด้านใน ข้างหลังกันหน่อยไหมเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูใช่ไหมอ่ะเราดูทางด้านหลังกันก่อนเพราะว่าคันสีบรอนซ์เงินเมื่อกี้เรายังไม่ได้ดูเรามาดูคันนี้เลยนะครับบอกเลยว่า segment เดียวกันแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านหลังนะอ่ะพี่ดูเลยนะครับ ร่องรอยต่างๆนะคะทางด้านหลังไม่มีคราบสกปรกนะคะแล้วก็รอยคราบฝังลึกต่างๆนะไม่มีให้เห็นอันนี้คือเหมือนใหม่จากโรงงานนะคะคุณพี่เป็นรถมือสองที่คิดว่าเป็นรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับตัวกิฟตัวอะไรต่างๆทางด้านหลังนะครับตัวยึดนะอันนี้คือพี่เห็นได้เลยว่าสำหรับหัวน็อตนะครับไม่มีการถูกงัดแงะและก็รอยถลอกของสีเลยนะครับกิฟทางด้านหลังสำหรับตัวกันความร้อนแผ่นกันความร้อนต่างๆนะทุกจุดเลยนะเหมือนใหม่แบบนี้นะคะคุณพี่จ๋าโอ้โห น่าใช้งานมากๆสำหรับเจ้าตัว YARIS ATIV Smart คันนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวขอรายละเอียดคันนี้กันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงสำหรับคันนี้ขอเบิกค่าตัวหน่อยดีกว่า Yaris ATIV 1.2 Smart ราคา 489,000 คันนี้บอกก่อนว่าผ่อนเริ่มต้นนะครับ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะปี 2023 กับเลขไมล์วิ่งไปแค่ 29,000 โลเท่านั้นนะครับคุณพี่อ่ะลังเลใจกันอยู่ใช่ไหมว่าจะตัดสินใจเอาตัวไหนดีนะครับแต่อย่าพึ่งขอพาไปดูเจ้าตัวท็อปของเราหรือว่ารองท็อปของเราก่อนนะคะเป็นเจ้าตัว 1.2 Premium Luxury อันนี้คือตัวท็อปเลยนะ ตัวท็อปเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้ราคา 559,000 ครับคุณพี่ ปี 24 รถใช้งานไปแค่ปีเดียวนะครับมาอยู่ที่ 39,000 โลพี่ รถใช้งานไปน้อยมากๆ warranty จากศูนย์ยังอยู่ครบอยู่เลยนะคะ คุณพี่เอารถออกไปไม่ต้องกังวลใจนะครับ เอาไปเปลี่ยนถ่ายตรวจเช็คนะครับจากศูนย์บริการได้เลยนะครับของ Toyota ทั่วประเทศรองรับให้แล้วมีประวัติความเป็นมาทุกอย่างเลยนะครับคุณพี่ อันเนี้ยไว้วางใจแล้วก็เบาลงไปได้เลยนะคะคุณพี่ มาดูดีกว่าสำหรับคันนี้มีอะไรเพิ่มเติมมาให้บ้างเนาะตัวไฟนะคะมีมาให้เหมือนกันเลยแต่ที่สำคัญเพิ่มเติมมาคือเซ็นเซอร์นะจ๊ะทางด้านหน้านะคะมีเซ็นเซอร์ให้ถึง 2 จุด และมาพร้อมกับกล้อง 360 องศาทางด้านหน้าด้วยนะคะคุณพี่คือใช้งานระบบความปลอดภัยก็ถือว่ามาจัดเต็มเหนียวเลยนะคะคุณพี่สำหรับคันนี้กับ rate การผ่อนนะคะอยู่แค่ประมาณ 10,000 เท่านั้นเองนะคะอ่ะคันนี้ขอสตาร์ทใช่ไหมได้เลย เดี๋ยวขอวนไปสตาร์ทให้ดูดีกว่านะคะ ด้านหลังดูไหม เอาด้านหลังก่อน <laughs> สำหรับด้านหลังคันนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์นะคะมาให้ถึง 4 จุดเลยนะครับ ด้านหน้า 2 ด้านหลัง 4 แล้วก็มีพร้อมกล้องด้วยนะครับ เป็นการแสดงผลผ่านหน้าจอตรงกลางนั่นเองนะครับ มาพี่เขาขอสตาร์ทให้ดูหน่อยสำหรับคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สวยงามจริงๆสำหรับทางด้านในโอ้โหคุมโทนมาเป็นแบบความ luxury ไม่ใช่แค่ชื่อนะคะทางด้านในก็คือ luxury แบบสุดๆ นั่งสบายเบาะแบบว่าโอบหุ้มตัวได้แบบพอดีเป๊ะเลยนะคะคุณพี่การสตาร์ทต่างๆนะคะโอ้โหพี่ดูเสียงสตาร์ทยังแบบแน่นๆ มาพร้อมกับเจ้าตัว blind spot ด้วยนะคะสำหรับกระจกทางด้านข้างเนาะ ความปลอดภัยอัดแน่นมากๆ พี่จริงๆ อันเนี้ย ระบบต่างๆ หลาย ๆ อย่างนะครับที่อยู่ในรถ Eco คันนี้นะ รถพวก SUV 7 ที่นั่ง 5 ที่นั่ง บางคันบางรุ่นยังไม่ได้เลยนะคะคุณพี่ดูได้แสงไฟ Ambient Light ทางด้านผู้โดยสารปรับได้ด้วยนะคะ มีให้เลือกเล่นเลยทุกจุดนะพี่เห็นได้เลยนะ อันนี้คือน้องกำลังทดสอบให้พี่ดูว่ามันสามารถใช้งานได้จริงๆ แล้วมันเปลี่ยนได้จริงๆนะครับคอนโซลทางด้านหน้านะครับแต่เป็นตัวหนังสีแดงความ luxury สุดๆ มากๆ เลยนะครับ จอกลาง touch screen เรียบร้อยนะคะบลูทูธ Apple CarPlay สัมผัสได้นะครับ ไม่มีสรวนเลยนะคะคุณพี่ ตัวแอร์เป็นระบบออโต้นะครับ องศาพัดลมนะคะ ปรับได้เลยซ้ายขวานะครับ อยากได้ความเย็นความร้อนแบบไหนนะคะคุณพี่ แล้วบอกก่อนว่าตัวนี้แอร์เย็นเพียงพอนะครับ หัวเกียร์นะคะ คุณพี่ดูได้เลยว่าตัวเลขไมล์น้อยๆ นะ ตัวนี้เป็นจุดสำคัญที่ต้อง โฟกัสนิดนึงนะครับแต่มาเป็นตัวหนังแล้วก็ตัวโครเมียมนะคะคุณพี่ตัวนี้สวยงามมากเป็นแบบเงาๆนะและร่องรอยต่างๆนะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับคอนโซลตรงกลางก็สวยงามมากๆมาพร้อมกับเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะครับที่พักแขนตัดมาเป็นสีแดงเช่นเดียวกันเนาะอันนี้คือที่เก็บของที่แบบมาขนาดค่อนข้างยาวพอสมควรเลยนะคะใส่ของได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะและพี่ไม่ต้องเป็นห่วงคันนี้มาพร้อมกับตัวกรอง PM 2.5 ด้วยนะเป็นรถ Eco Car ที่น่าสนใจจริงๆน้องชอบมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว Yaris ATIV ที่สำคัญไปดูข้างหลังดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะคุณพี่จ๋า สำหรับด้านหลังเป็นรถ Eco Car พี่ที่มาพร้อมกับแอร์หลังผู้โดยสารมาให้แล้วด้วยโอ้โหคือแบบว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Premium Luxury ของน้องนะคะบอกก่อนว่าคันนี้ราคาอยู่ที่ 559,000 นะพี่หายไปจากป้ายแดงเยอะมากๆเลยนะครับเกินครึ่งแน่นอนนะพี่ความประหยัดน้ำมันคันนี้มีให้อยู่แล้วประหยัดน้ำมันไปถึง 20-21 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะคุณพี่ขับออกต่างจังหวัดไม่มีล่อนไม่มีปิวแน่นอนนะครับเกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะคะและเราไม่ได้มีแค่สีบรอนซ์เงินนะคะคุณพี่ให้เลือกสรรตอนนี้นะเรามีทั้งสีแดงสีขาวให้เลือกเลยนะคะคุณพี่ พี่ๆหลายๆคนนะครับถูกใจแน่นอนสำหรับสาวกสีขาวนะครับหรือว่าสีแดงนะครับ luxury ตั้งแต่ภายนอกไปยันภายในเลยนะคะคุณพี่ขอไปชมกันต่อสำหรับคันสุดท้ายดีกว่าคันนี้เลยสีเทาดำของเรานั่นเองนะคะคุณพี่ขออนุญาตดูรายละเอียดตัวรถสักนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว luxury เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับคันสีบรอนซ์เงินเมื่อกี้ต่างกันแค่ภายนอกเท่านั้นเองนะครับทางด้านนอกได้เป็นสีที่เข้มขึ้นดูแลรักษาง่ายเพิ่มขึ้นนะครับร่องรอยนะครับไม่มีให้เห็นเลยนะเหลี่ยมสันตัวรถมาแบบคมกริบแบบนี้นะคะคุณพี่ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 549,000 ปี 22 กับเลขไมล์วิ่งไปแค่ 30,000 โลนะคุณพี่ราคาหายไปแค่หมื่นเดียวนะครับกับตัวปีที่หายไปอีกปีหนึ่งนะคะคุณพี่จ๋าแต่ที่สำคัญได้เป็นตัว Luxury เหมือนกันนะคะระบบภายในภายนอกเหมือนกันหมดทุกจุดแน่นอนนะคะสำหรับ รถ segment ที่น้องยกมาให้วันนี้นะคะคุณพี่จ๋า ใครที่ถูกใจรถคันไหนสเปคไหนนะคะคุณพี่พี่ๆวัยรุ่นพี่ๆวัยทำงานนะครับบอกเลยว่ารถ ATIV เนี่ยลูกค้าถามหากันเยอะมากๆนะครับเอามาขายมากแค่ไหนก็ไม่เคยพอเลยนะคะคุณพี่ราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ย เกินครึ่งเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเอาไปใช้งานทั้งประหยัดน้ำมันดีไซน์ฟังก์ชันนะคะครบจบคันเดียวแน่นอนนะครับสำหรับตัว Smart ก็น่าสนใจนะฟังก์ชันก็มาแบบคุ้มๆเหมือนกันนะครับหรือว่าจะยกขึ้นไปหน่อยเป็นเจ้าตัว Luxury นะครับคุณพี่ก็ได้ความ Luxury สมชื่อจริงๆนะคะอย่างที่น้องพาชมไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจกับเจ้าตัว Yaris ATIV ของน้องนะคะมีให้เลือกเยอะเลยนะครับในสต็อกตอนนี้มีมากกว่า 30 คัน โอ้โห คุณพี่ อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่โชว์รูมรถมือสองแล้วนะ อันนี้จะเปรียบเทียบเป็นโชว์รูมรถมือหนึ่งได้เลยนะครับ ทั้งเจ้าตัวสภาพของรถก็ตามนะครับ แล้วก็สต็อกรถที่มีพร้อมขายแล้วนะคะคุณพี่ มาถึงก็คือขับรถออกไปได้เลย อนุมัติเอารถไปได้เลยแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะจ๊ะบอกก่อนว่าทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านเขียวหรือว่าเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวเราจะมีพี่ๆแอดมินนะคะติดต่อไปแน่นอนนะคะคุณพี่จ๋าสำหรับวันนี้นะคะเนาะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะคุณพี่จ๋ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ๆชาวเพชรยนต์ของน้องบูด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ